ลำตะโคงที่ไหลผ่านบ้านตะแบงและอีกหลายหมู่บ้านระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร ในพื้นที่ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ลำน้ำตะโคงแห่งนี้มีสภาพคดโค้ง กระแสน้ำไหลเชี่ยวในหน้าน้ำหลาก โดยเฉพาะก่อนไหลลงสู่แม่น้ำมูล ริมตลิ่งจะมีสภาพพังเสียหายจากน้ำกัดเซาะ บางช่วงกัดเซาะถึงบ้านเรือนประชาชนจนถึงเสาเรือน สร้างความหวาดผวาและความกังวลใจให้กับชาวบ้านที่อาศัยใกล้ริมตลิ่งเป็นอย่างมาก เกรงว่าบ้านจะพังเสียหาย ชาวบ้านได้นำข้อเดือดร้อนเสนอต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาก่อสร้างพนังกั้นน้ำป้องกันตลิ่ง ซึ่งทางรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณผ่านรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยงบประมาณดังกล่าวได้นำมาก่อสร้างพนังกั้นน้ำที่ลำตะโคง ป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่ง ซึ่งการดำเนินการใกล้แล้วเสร็จ สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลพื้นที่เขตตรวจราชการ ได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยและความก้าวหน้าของโครงการ พร้อมกับรับฟังสภาพปัญหาเพิ่มเติมของประชาชนในพื้นที่ โดยประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกอบอุ่นใจและคลายความกังวล พร้อมกับเตรียมแผนนำน้ำไปใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรด้วย
ตอนน้ำตอนหน้าน้ำนะครับ น้ำมันไหลแรงครับ มันกัดเซาะพื้นที่นะครับ กัดถึงริมถนนเลยครับ ชาวบ้านเดือดร้อนครับ บ้านพังต้นไม้ต้นอะไรพังลงน้ำหมดเลยครับ เพราะว่า น้ำมันแรงครับ น้ำจากฝายข้างบนนะครับ แรง กระทบกับชาวบ้านมากเลยครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทางรัฐบาลนะครับที่ช่วยอุดหนุน งบประมาณนะครับ มา ซ่อมแซม เขื่อนตลิ่งพังของเรานะครับ ป้องกัน ตลิ่งพังนะครับ ของหมู่หมู่สองนะครับ บ้านตะแบง ก็ขอขอบคุณของหน่วยงานราชการ ที่อุดหนุนงบ นี้มานะครับ ขอบคุณมากครับ
ผลดีของโครงการก่อสร้างพนังกั้นน้ำป้องกันตลิ่งลำตะโคง ช่วงบ้านตะแบง เขื่อนกันน้ำเซาะ ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากป้องกันน้ำเซาะตลิ่ง ลดแรงเชี่ยวของกระแสน้ำแล้ว ยังสามารถกักเก็บในช่วงหน้าแล้ง ให้ชาวบ้านและเกษตรกรนำไปเพาะปลูกพืชผลการเกษตร สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย ทีมข่าว เอ็น บี ที อุบลราชธานี รายงาน